ภูมิแพ้ก็คือเกิดจากที่ร่างกายเสียสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ในภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันจะมีน้อยเกินกับมากเกินถึงจะเกิดอาการได้นะคะ อย่างเช่นว่าเจออะไรปุ๊บก็แพ้ง่าย อันนี้คือภูมิแพ้ไวต่อสิ่งกระตุ้น ในขณะเดียวกันภูมิคุ้มกันที่ต่ำเกินทำให้ติดเชื้อได้ง่ายเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ที่เกิดนะคะ อย่างเช่นภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ถ้าภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนบนก็จะมีอาการจามน้ำมูกคันคัดจมูกนะคะ ถ้าทางเดินหายใจส่วนล่างก็อาจจะมาด้วยไอเรื้อรัง หายใจหอบเหนื่อย หรือเรื่องหอบหืดนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นภูมิแพ้ทางผิวหนังก็อาจจะมาด้วยผื่นคัน เป็นเป็นหายหาย อาจจะเป็นลมพิษหรือผื่นแพ้ผิวหนังก็ได้ หรือว่ากรณีแพ้อาหารก็อาจจะมาด้วยท้องเสียเรื้อรัง หรือมีอาการระบบอื่น นั้นภูมิแพ้มันก็มาได้หลายระบบ แล้วก็บางคนก็เป็นได้หลายที่ในคนคนเดียวกันนะคะ โรคภูมิแพ้ที่เสียชีวิตก็มีอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่ง ภูมิแพ้ชนิดรุนแรงที่มีอาการหลายระบบเขาเรียกว่า อนาฟิแล็กซิส พวกนี้อาจจะเกิดจากแพ้อาหาร แพ้ยา แพ้แมลงก็ได้ ในขณะเดียวกันโรคหอบหืด โรคหอบหืดก็เป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนล่าง ที่อาจจะมาด้วยไอหอบเหนื่อย แล้วก็ทำให้หลอดลมอุดกั้น แล้วก็ขาดออกซิเจน แล้วก็เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นโรคภูมิแพ้ที่เสียชีวิตเนี่ยหลักๆก็มีอยู่สองโรคนี้ค่ะ โรคภูมิแพ้เนี่ยก็จะพบเพิ่มขึ้นมากนะคะในช่วงหลังๆเนี่ยเขาเชื่อว่าปัจจัยที่สำคัญเป็นเกี่ยวจากเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ตัวกระตุ้น ซึ่งสิ่งแวดล้อมมันมีตั้งแต่สภาพแวดล้อมเขาเรียกว่ามลพิษ พวกบุหรี่ต่างๆนะคะ หรือว่าการได้รับสารก่อภูมิแพ้พวกไรฝุ่น ในขณะเดียวกันคืออาหารนะคะ การที่ได้รับอาหารบางชนิดที่มีไขมันที่ไม่มีประโยชน์ร่างกาย หรือภาวะอ้วนขาดวิตามินดีก็จะทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้ได้ หรือการที่เสียสมดุลในร่างกายของจุลินทรีย์สุขภาพนะคะ อย่างเช่นว่าการที่คุณแม่ตั้งท้องได้รับยาปฏิชีวนะเยอะเกินไป ก็จะมีการทำลายจุลินทรีย์สุขภาพที่มีประโยชน์กับร่างกาย ฉะนั้นเนี่ยการเขาแนะนำให้ลูกเนี่ยออกมาปุ๊บต้องทานนมแม่นะคะ เพราะว่าทานนมแม่ปุ๊บจะได้จุลินทรีย์สุขภาพจากนมแม่ หรือไม่แก้กระทั่งจุลินทรีย์สุขภาพที่ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยก็คือเรื่องการได้จากช่องคลอดของแม่ มันก็จะมีจุลินทรีย์สุขภาพที่มีประโยชน์ตั้งแต่ช่องคลอดของแม่ ซึ่งลูกได้รับมาตั้งแต่ออกมาแล้วจากช่องคลอดเนี่ยค่ะ ตัวอย่างของจุลินทรีย์สุขภาพที่มีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็ที่ในร่างกายเรามีอยู่แล้ว อย่างเช่นบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็มีตั้งแต่คลอดออกมาปุ๊บก็มีอยู่ในช่องคลอดของคุณแม่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ในร่างกายเราลำไส้แล้วอาจจะได้จากนมแม่นะ จริงๆก็มีวิธีที่จะเพิ่มได้นะคะ หนึ่ง อาหารต้องทานอาหารที่มันเหมาะสมที่สำหรับจุลินทรีย์สุขภาพเจริญเติบโตได้ดีนะคะ สอง ก็คือมีการเสริมข้างนอกด้วยการชนิดรับประทาน ซึ่งปัจจุบันก็มีจุลินทรีย์สุขภาพที่เราทานเสริมเพื่อเพิ่มสมดุลของร่างกายได้ค่ะ
โปรไบโอต้า บี แอล นวัตกรรมโปรไบโอติกแบคทีเรียจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นโภชนเภสัชที่มีหลักฐานการวิจัยทางการแพทย์ ว่าช่วยเรื่องภูมิแพ้และเสริมภูมิคุ้มกัน โปรอิมโม โภชนเภสัชเพื่อการเสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย วิจัยและพัฒนาในประเทศญี่ปุ่น ที่ประกอบด้วยสารภูมิคุ้มกันสำคัญ ไอ จี จี และ เอส ไอ จี เอ เหมือนในน้ำนมแม่ เต็มไปด้วยสารภูมิคุ้มกัน ช่วยลดการติดเชื้อที่ระบบทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ ลดการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรค เช่นแบคทีเรีย ไวรัส เหมาะกับผู้ที่ผ่าคลอดและได้รับน้ำนมแม่ไม่เพียงพอ ไวต้ามูล โภชนเภสัชเพื่อการเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายจากประเทศเยอรมนี ที่รวมสารอาหารและสารสกัดจากธรรมชาติ แปด ชนิด ลดภูมิแพ้ ลดเชื้อก่อโรค ลดความเสี่ยงในการเป็นหวัด ต้านอนุมูลอิสระ และการอักเสบที่เป็นต้นเหตุให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เหมาะกับผู้ที่เป็นหวัด เจ็บคอบ่อยๆ ติดเชื้อง่าย และมีภาวะร่างกายอ่อนแอ ไวต้าดีทอสซี่ โภชนเภสัชจากนิวซีแลนด์ เป็นสารเข้มข้นสกัดจากบรอกโคลี ที่มีหลักฐานการวิจัยว่าสามารถขจัดสารพิษ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เป็นอย่างดี
การรักษาภูมิแพ้ก็จะเน้นป้องกันก่อนรักษา ซึ่งการป้องกันนี้ก็จะมีความสำคัญในแง่เรื่องไม่ให้โรคนี้เป็นมาก หรือป้องกันไม่ให้เกิดโรคได้ ซึ่งการป้องกันตั้งแต่ตั้งท้องเลยค่ะ อย่างเช่นคุณแม่ก็ติดหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่จะกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ อะไรที่จะให้จุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยตายไปเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง ถ้าเกิดว่าเป็นโรคแล้วเราก็จะมีวิธีรักษาก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น ซึ่งเราสามารถทราบว่าแพ้อะไรด้วยการอาจจะทดสอบภูมิแพ้ อย่างเช่นว่าทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังหรือเจาะเลือด อันนี้เขาเรียกว่า allergy testing ทำให้ทราบว่าแพ้อะไรได้หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น และสุดท้ายก็คือการใช้ยา แต่การใช้ยานี่คืออยู่ที่สุดทางละ แต่เบื้องต้นสำคัญก็คือการป้องกันก่อน การหลีกเลี่ยงก่อน แล้วก็โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าคลอดออกมาแล้ว การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะช่วยป้องกันภูมิแพ้ได้ แล้วก็มีจุลินทรีย์สุขภาพที่มีประโยชน์กับร่างกายค่ะ